นายศานติ ภักดีคำ รองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภา เป็นประธานการประกวดเล่าเรื่อง ความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน หัวข้อ เมืองไทยที่ฉันอยากเห็น คนไทยที่ฉันอยากเป็น ในโครงการรู้รักภาษาไทย ประจำปี 2567 เพื่อมุ่งหวังปลูกเด็กและเยาวชน ร่วมกันอนุรักษ์ภาษาถิ่น รากเหง้าวัฒนธรรมชาติไทยให้ยั่งยืน โดยมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และตัวแทนจากโรงเรียนที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศในรอบสุดท้าย มาเล่าเรื่องด้วยภาษาถิ่นที่แสดงถึงความคิดเห็น ทัศนะ มุมมอง และความภาคภูมิใจ ที่มีต่อประเทศไทยและคนไทย ในประเด็นใดประเด็นหนึ่ง หรือประเด็นที่ผู้เข้าประกวดสนใจ เช่น การมีรากเหง้าทางประเพณี วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ การมีจรรยามารยาท ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือค่านิยมอื่น ๆ ที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนาน และมีแนวทางที่จะสืบสานเรื่องดังกล่าวให้คงอยู่กับประเทศไทยได้อย่างไร ด้วยภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยถิ่น โรงเรียนที่อยู่ในภาคอีสานเล่าเรื่องด้วยภาษาไทยถิ่นภาคอีสาน โดยคณะกรรมการจะพิจารณาจากความสามารถในการใช้ภาษาถิ่น มีเนื้อหาที่ผู้ฟังประทับใจ
แต่เราก็จะประกาศและให้นักเรียน
และมีลีลาในการเล่าเรื่องได้อย่างเป็นธรรมชาติสมวัย ซึ่งผลการตัดสินของคณะกรรมการ รางวัลชนะเลิศของภาคอีสานได้แก่ นายกิตติศักดิ์ ขานหยุ่ง โรงเรียนศรีหนองกาววิทยา จังหวัดขอนแก่น
วิทยาจังหวัดขอนแก่นครับ เรายังมีภารกิจจะต้องไปเป็นตัวแทนของภาคอีสานในการนำเสนอเรื่องราว เมืองไทยที่ฉันอยากเห็นคนไทยที่ฉันอยากเป็นด้วยภาษาถิ่นภาคอีสานในการมอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ร่วมกับนะครับ
รองชนะเลิศอันดับ 1 ด็กหญิงคุณัญญา
ลงไปรับรางวัล
บุญทวี โรงเรียนคำเตยวิทยา จังหวัดยโสธร และรองชนะเลิศอันดับ
เราให้เป็นของที่ระลึกก่อนนะครับ
2 เด็กหญิงนริษราอินทร์ชำนาญ
แล้วจะไปพบกับรางวัลรอง
โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษาจังหวัดอุดรธานี ในการนี้ นายศานติ ภักดีคำ รองเลขาธิการราชบัณฑิตยสภา ได้กล่าวว่า เนื่องด้วยในปัจจุบันมีการติดต่อสื่อสารในโลกออนไลน์ไปอย่างกว้างขวาง ทำให้มีคำศัพท์เกิดขึ้นใหม่อย่างมากมาย กิจกรรมนี้ก็จะสร้างความตระหนักให้กับเยาวชนในการอนุรักษ์ และการใช้คำภาษาถิ่นของพื้นที่ตนเองมาผสมผสาน ปรับเปลี่ยนให้เข้ายุคสมัยในปัจจุบัน โดยไม่เคอะเขิน
ด้วยเหตุที่ปัจจุบันเนี่ย การที่มีการติดต่อนะครับสื่อสารกันในโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับที่อย่างกว้างขวางแล้วก็แพร่หลายเนี่ยก็ทำให้อิทธิพลในเรื่องของภาษาเนี่ยนะครับมี ในส่วนของภาษากลางมีเรื่องของคำศัพท์ต่างๆที่เป็นคำใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าน้องๆเองก็ยังสามารถที่จะนำเอาคำศัพท์ที่เป็นคำถิ่นนะครับแท้ๆแล้วก็สามารถผสมผสานปรับปรุงปรับเปลี่ยนเพื่อให้เนื้อหาที่น้องๆเขานำเสนอเนี่ยสื่อสารออกมาแล้วก็สามารถเข้าถึงในส่วนของเนื้อหาตามที่ เป็นหัวข้อในต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจริงๆต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เพราะว่าการที่เราส่งเสริมภาษาไทยและภาษาไทยถิ่นเนี่ยจริงๆก็เพื่อที่จะให้ภาษาเนี่ยดำรงอยู่ แล้วก็มีการพัฒนาแล้วสามารถใช้ได้ในทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มตาม ในอนาคตข้างหน้าต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจริงอยู่ว่าในเรื่องของภาษาเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรู้และเข้าใจในเรื่องของภาษาที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับ มาปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ดี แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการติดต่อสื่อสารกันต่อไปในอนาคตได้ครับ
และกิจกรรมในครั้งนี้ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือสถานีวิทยุ ม.ก. ทั้ง 4 ภูมิภาค และทุกช่องทางด้วย
สวัสดีจ้าหนูนี่มีนาวาเด็กหญิงนริษรา อินทร์ชำนาญเรียนก็เรียนอยู่โรงเรียนหนองแสงวิทยศึกษาจ้าอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ปีนี้เป็นการประกวดปีแรกของหนูเลยค่ะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะบ่เคยประกวดหยังเลยค่ะ ดีใจบักคักเลยค่ะที่ครูเลือกหนูมาแล้วก็ที่เห็นหมู่เว้าจั่งซี้นะหนูก็ภูมิใจคักค่ะ เพราะว่าบ่คิดว่าหมู่สิพูดภาษาอีสานเว้าภาษาอีสานคือจั่งหนูค่ะก็คือแบบว่าอยากให้เขาสืบต่อกันมาเรื่อยๆค่ะ อยากให้เขาเว้าภาษาอีสานให้จนติดปากเลยค่ะ เพราะว่ามันม่วนคักค่ะ เสน่ห์บ่ค่ะก็คือ มันปกๆดีแหมค่ะ มันบ่คือภาษาไทยเนาะค่ะ มันเว้าแล้วมัน จวดดีแหมค่ะ เว้าแล้วมันม่วนมันซื่นอีหลีค่ะ เว้าแล้วมันตื่นเลยค่ะ
อยากจะให้ทุกท่านได้ส่งกำลังใจให้คนบนเวทีนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกคนของโรงเรียนแห่งนี้ค่ะทั้งผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เด็กๆและครูอาจารย์ทุกท่านนะคะ